เห็นอะไรบางอย่างงอกในองค์พระไหมคะ นี่คือความเป็นธรรมชาติของพระแท้ ที่ผอ.บอกว่าพระแท้คือพระต้องมีชีวิต หลายคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นเส้นด้าย อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ การเกิดงอกของไขว่านหรือ พลังของ ผงพุทธคุณหรือการปลุกเสก แล้วก็พระตามที่ผอ.ได้บอกแล้วค่ะ พระแท้คือพระที่มีชีวิต ทำอย่างไรล่ะพระ ในลักษณะของพระปลอมหมดสิทธิ์ที่จะทำ ทำอย่างไรล่ะพระปลอมจะทำได้ในรูปแบบพระแท้ สิ่งที่พระปลอมทำไม่ได้ คือความเป็นธรรมชาติเนี่ยค่ะ เนี่ยงอกโดยธรรมชาติ หลุมบ่อ นี่คือธรรมชาติ โดยเฉพาะ พระที่อายุมากนะคะ แล้วคราบขี้กรุหรือการเกิดงอก หรือลักษณะอย่างนี้อย่าไปล้างนะคะ วันนี้ผอ.เหนื่อยเพราะว่า ยังไม่ได้พักมีธุระด้วยแล้วก็พระคุณเจ้า เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรี แล้วท่านก็มา บิณฑบาตพระไป500 องค์เพื่อไปบูรณะวัด หลายท่านคงได้ชมไลฟ์สด ก็รับบุญร่วมกันวันนี้ได้ทำบุญ ถวายไป500 กว่าองค์นะคะ ซึ่งวันนี้พระคุณเจ้าก็ได้รับไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่จังหวัดเพชรบุรี ส่วนรายละเอียดรอให้ทีมงานตัดต่อเสร็จเพราะได้สัมภาษณ์ไว้แล้ว เบอร์โทรวัดบัญชีวัดมีเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนองค์นี้ที่ผอ.เอามาไลฟ์ให้ดูเนี่ยค่ะ จะแจ้งว่าวันนี้เหนื่อยมาก นะคะก็เลย ไม่ได้สดแต่ก็ ถ่ายคลิปลงให้ดูหน่อยดูมิติความเป็นธรรมชาติ อันนี้เป็นพระเก่าในหีบเก่านะคะ ซึ่งนานแล้วหยิบมาให้ดูอีกเนื้อหนึ่ง ที่น่าค้นหา พระแท้พระเก่ายิ่งนับวัน ยิ่งน่าศึกษามาก งั้นเราก็ ต้องรักษาท่าน แบบรูปแบบที่ท่านเป็นอยู่อย่าไปล้าง หรือท่านแตกหักหรือมีแผลนั่นแหละคือพระแท้ ที่พุทธคุณสูงคุณเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพระแท้ ที่มีรอยยุบแยกย่นหรือบิน นิดหน่อยตามธรรมชาติแต่ถ้าบังเกิดเราวิ่งหาพระที่สวยงาม หรือพระที่คมกริบทุกอย่าง หรือพระที่วิ่งหาแต่พระ สวยๆในรูปแบบที่ ทุกคนต้องการก็แสดงว่าคุณไม่ได้ต้องการพระแท้แต่คุณต้องการรูปแบบสวยงามในองค์พระก็ต้องหาพระใหม่มาใส่ แต่ถ้าพระเก่าที่ครัวโตสร้างหรือสมเด็จโตสร้าง สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีสร้างต้องมีมิติมีชีวิต มีการเกิดงอกไม่มีใครซื้อได้ในราคาที่ไม่กี่ร้อยบาทหรือหลักพันบาทที่แท้จริงแล้วพระเนี่ยราคาสูงจริง แต่อยู่กับมือผอ.ฟ้าทุกคนก็สามารถเอื้อมถึง นะ อันนี้ก็เลยมาไลฟ์ให้ดูค่ะ